นะครับแต่วันนี้ก็บอกมีเวลาประมาณนี้นะครับก็เอาละกันแบบกระชับประชับนะครับก็หวังวา่าอย่างน้อยก็ได้เห็นภาพอะไรแบบง่ายๆนะครับสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ป้ายเมราอยู่ที่งานอโ ah e รฮาเฮฮาปาร์ตี้ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ นิด a าอีสค่ะงานนี้จัดที่โรงแรมชนจันทร์พัทยาโดยสมาคมสิทธิ์เก่านิด a าภาคตะวันออกหรือนิด a าอีสศูนย์ชนบุรีค่ะทุกคนทำไมป้าเมรามาร่วมงานนี้ป้าเมราเป็นสิทธิ์เก่าของนิด a าคนหนึ่งค่ะแต่ว่าเก่ามากค่ะเรียนจบมาเมื่อ20ปีที่แล้วค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานกันแล้วนะคะทุกคนอยู่ที่จุดลงทะเบียนค่ะ บรรดาสิธิ์เก่าทั้งหลายก็ทยอยกันมาลงทะเบียนเข้าร่วมงานกันแล้วนะคะข้างๆโต๊ะลงทะเบียนเขาก็มีบริการถ่ายรูปสติกเกอร์ด้วยค่ะทุกคนเพื่อนำเงินไปสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมค่ะ คืนนี้เรายังมีเกสต์พิกอรคนสำคัญคือท่านรองศาสตราจารย์ดรมนตรีโสคติยานุรักษ์ค่ะท่านเป็นกูรูด้านเศรษฐกิจไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะวันนี้ท่านจะมาพูดถึงเศรษฐกิจโลกจะถดถอยไทยจะฝันฝวิกฤตได้รรหรือไม่ม,มาฟังกันค่ะที่วันนั้นก็ในอดีตก็เนี่ยครับบางทีต้องสอนกันถึงห้าทุมเที่ยงคืกนก็มีนะครับแต่วันนี้ก็บอก มีเวลาประมาณนี้นะครับก็เอาละกันแบบประชับประชับนะครับก็หวังว่าอ,าอย่างน้อยก็ได้เห็นภาพอะไรแบบง่ายๆนะครับปีนี้ทําไมมีปัญหานะครับจริงจริงเนี่ยจริงๆมันมีปัญหาแต่โควิดแล้วแหละปี6 2เราเจอเบีกสองกับป,ปีก่อนโควิดนะครับพอามาปีหกสามเจอสถานโควิดทําให้ทุกอย่างก็ต้องหยุดนะครับกิจกรรมเศรษฐกิจต่างๆทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยครับ รายได้ก็ไม่สูงนะครับคนไทยเฉลี่ยรายได้ทุกวันนี้ก็ประมาณสองแสนกว่บาทต่อปีต่อคนเดือนอยู่ประมาณสองหมื่นเศษเขก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเศรษฐกิจตกผอมนะครับคำถามต่อไปคือว่าแล้วดอกเบี้ยจะขึ้นต่อหรือไม่ล่าสุดเมื่อ2องดือนที่แล้วคณะบีโจไปเดนบินไปซาอุดิอาระเบียบอกให้ช่วยเพิ่มกำลัง ก็หมายถึงน้ำมันตลาดโลกมันจะหายไปประมาณสองเนั่นก็คือราคาน้ํามันก็จะสูงไปประการที่2ก็คือมีเหตุการณ์ในยุโรปเกิดขึ้นอีกประการหนึงก็คือยูเครนเข้าไปสมัย ค่ะเชิญรับปรทานอาหารกันได้เลยนะคะตอนนี้อาหารของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะชิญ To my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, ชมการแสดงของน้องๆจากพระมหาไทยพัทยากันด้วยความสำราญในค่ำคืนนี้นะครับขอเชิญครับขอเส้นก็คือยังักกนพอ <laughs> Do you want to know? Well, I think i about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. 我。 ชมบรรยากาศการรับเงินสนับสนุนค่ะโอ้โหวันนี้นะครับสมาคมจิตเก,ก่านักศึกษาสถาบันวิทยาศาสตร์นะครับเด้รับเงินสนับสนุนมาในจํานวน20,000บาทกันเลยทีเดียวน,นะครับขอเสียบรบมือนเลยครับโอ้โหไม่น้อยกันเลยครับ,รบขอบพระคุณมากๆ รบกวนท่านกรรมการอานิดาภาคตะวันออกนะคะถ่ายรูปบนเวทีให้แล้วก็เดี๋ยวส่งเข้าในกลุ่มรายค่ะค่ะเชิดที่สองเชิญค่ะอ่าอีกสองอีกสองท่านค่ะเชิญค่ะอาปาหน่อยเชิญเลยอัาหน่อยเชิญเลย องค์ัปีละสีค่ะค่ะอันลูกทางโู้นป๋าอาร์เรนเจอร์หน้าถัดไปค่ะขออนุญาตค่ะวันนี้แซลไม่ว่ากันนะคะเป็นรุ่นที่รุ่นน้องค่ะ <laughs> Do you want to know? Well, <laughs> I'm thinking about you. And I think i have to listen. Because. <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? Feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far.